เครื่องเย็บแม็กไฟฟ้านะครับพี่น้อง เย็บลวดไฟฟ้าครับเนี่ยกดลวด อันนี้เย็บแบบแนวราบนะฮะ ราบรอรอเรือนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ลอลิงลอลิงเป็นลาบก้อยแล้วล่ะ ใส่เข้าไปครับ ตัวอย่าง เอานะครับแล้วก็เหยียบ แล้วก็เหยียบ ตรงมั่งไม่ตรงมั่งผู้เฒ่าครับนี่ครับ อืม เรียบร้อยฮะสวยด้วยฮะเรียบ มันพับเรียบ ทีนี้เราจะ เย็บแบบมุงหลังคาครับ กดลงไปครับ เลื่อนมาตำแหน่งหลังคาให้เป๊ะ ทีนี้อย่าง เอ สาม ใช่ไหมฮะพับครึ่งออกมา อืมนี่ครับพับแล้วเรียบร้อย เอามาใส่เข้าไป ทำงานให้ทำคนเดียวนะฮะอย่าให้มีมือที่สาม เดี๋ยวมันมากดสวิตช์เข้าไปแล้วมือเราจะไปด้วย อ่าเอาณจุดนี้ จุดนี้นะฮะเหยียบครับ แล้วอีกอันนึงเนี่ยอันนี้กั้นเอาไว้ โอ้โหสวยงามเลยครับพี่ พี่น้อง ออกมาแล้วครับนี่แหละครับเย็บมุงหลังคา จริงๆต้องใช้เครื่องพับนะฮะจะได้พับได้เรียบกว่านี้ ฮะเย็บออกมาแล้วครับอย่างนี้ครับพี่น้อง น่าใช้ครับใช้ง่ายๆขอบคุณครับ